คุณผู้ชมครับและนี่ครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมอุทิศ ลิ่มสกุลครับ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาครับ ก็ยินดีต้อนรับ Mr.morgan สู่จังหวัดพังงาครับ เมืองแห่งความผาสุก เมืองสวยในหุบเขาครับ
โอ้โห พังงาเมืองในหุบเขาเหรอครับ
เมืองสวยในหุบเขาครับ
เมืองสวยในหุบเขาจริงๆแล้วพังงากับเขาหลักเนี่ย นักท่องเที่ยวหลายๆคนยังงงๆอยู่นะครับ ว่าเป็นที่เดียวกันไหมเป็นจังหวัดเดียวกันไหม
ครับ
เขาหลักคือ
เขาหลักจริงๆก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพังงาครับ เขาหลักเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอตะกั่วป่านะครับ ของจังหวัดพังงา
ผอ.อุทิศ ลิ่มสกุลเนี่ยผมรู้จักท่านเมื่อตอนอยู่ที่ภูเก็ต ตอนนั้น ยังไม่ได้เป็นผู้อำนวยการอยู่ครับ
ครับ ก็จริงๆผมเองเป็นคนภูเก็ตครับ แล้วก็ ทำงานอยู่ที่ทท.สำนักงานภูเก็ตเป็นพนักงานอยู่ที่ทท.สำนักงานภูเก็ตก็หลายปี
ครับ ครับ
นะครับ ก็ได้เลื่อน เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ
ครับ
ทท.สำนักงานหาดใหญ่เมื่อวันที่ 1 ตุลาปี 2554 นะครับ
54
ก็ไปอยู่ที่หาดใหญ่ได้ 3 ปี
ครับ
ครับในตำแหน่งเบอร์ 2 แล้วก็กลับมาเป็น รองผู้อำนวยการทท.สำนักงานภูเก็ตครับ
ครับ
อยู่ที่ภูเก็ตตั้งแต่ปี 5 54 57 ครับ กลับมาปี
ครับ
57 57 58 59 ก็ปี 60 เนี่ยผมก็ได้รับการโปรโมทไปดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการทท.สำนักงานระยองนะครับก็จะดูแลพื้นที่ระยองกับจันทบุรี
ครับ
นะครับ
ระยองนี่คือเสม็ด
เกาะเสม็ดครับ
ที่นั่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าดังมากก็คือเสม็ด
ครับ
จันทบุรี
ครับ
คือตรงนั้นเนี่ยดูแลสองจังหวัด
ครับ
อ๋อแล้วหลังจากอยู่ระยองเสร็จแล้วไปที่ไหนต่อ
ก็หลังจากอยู่ระยองได้ประมาณปี 8 เดือนครับ ก็ได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการทท.สำนักงานกระบี่ก็กลับมาทางฝั่ง ทะเลอันดามัน
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นผู้อำนวยการแล้ว
ครับ ระยองก็เป็นผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการแล้ว
ครับ
แล้วก็มาที่กระบี่
ก็เป็น ผู้อำนวยการทท.สำนักงานกระบี่
ครับ
นะครับ ก็เป็นพื้นที่อันดามัน
ครับ
นะครับ ก็อยู่ที่กระบี่เนี่ย3 ปี
ครับ
นะครับ แล้วก็ เพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการทท.สำนักงานพังงาได้1 ปี
ครับ
เมื่อ ย้ายมาเมื่อปี 65 ครับ
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยททท.ที่พังงาเนี่ยมันมีไหมฮะสำนักงานหรือว่ามันขึ้นอยู่กับภูเก็ตไหมครับ
ครับสมัยก่อนเนี่ยครับของทท.สำนักงานภูเก็ตนะครับ
ครับ
ก็จะดูแลตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นพนักงาน
ครับ
นะครับ ก็ของทท.สำนักงานภูเก็ตจะดูแลด้วยกัน3พื้นที่
ครับ
ก็จะมีภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่ นะครับยังจำได้เลยว่าสมัยก่อนเนี่ยยังขับรถยนต์อยู่ตระเวนอยู่3พื้นที่ในการที่จะไปสำรวจโรงแรม
อ๋อ
ดูในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อที่จะทำเป็นข้อมูลทางการท่องเที่ยวรวมถึงในเรื่องของการทำแผนที่อะไรต่างๆก็ยังขับรถมาแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยของกระบี่เนี่ยเราจะมีศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่นะครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วก็พังงาเนี่ยยังไม่มีพังงาเนี่ยเพิ่งจะมี ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยว ผมว่าไม่น่าจะอยู่10 ปีครับเพราะว่าสำนักงานที่ยกฐานะเป็นสำนักงาน
ครับ
พังงาเนี่ยก็ประมาณ8 ปีแล้วครับ
ครับพังงาเนี่ยมันมีอะไรเที่ยวครับท่านผอครับพังงาเนี่ยคือสถานที่ท่องเที่ยวของพังงาเนี่ย
ครับ
ครับ
จริงๆในเรื่องของ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาเนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับด้วยความที่พังงาเองเนี่ยเป็นเมืองหลักทางการท่องเที่ยวของภาคใต้ด้วย
ครับ
อยากจะนำเรียนว่าของ เมืองหลักทางการท่องเที่ยวของภาคใต้เนี่ยเรามีด้วยกันเนี่ย5พื้นที่
ครับ
ก็จะมีภูเก็ตพังงากระบี่
กระบี่
สมุยแล้วก็หาดใหญ่ครับ
อ๋อ แล้วตรังเนี่ยเขานับไหมครับ
ตรังนี่เป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองรองครับ
อ๋ออันนี้คือเราพูดถึงเมืองหลัก
ครับ ครับ
สมุยก็คือสุราษฎร์
สมุยก็สุราษฎร์ครับแต่ว่าก็จะมีอีกสำนักงานหนึ่งก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็จะมีสองสำนักงาน
ครับ
ก็คือฝั่งแผ่นดินก็จะเป็นททสำนักงานสุราษฎร์ธานีถ้าเป็นฝั่งเกาะพังงานเต่า
อ๋อ อืมครับ ก็แยกไปสมุย
อ่า
ก็แยกออกไปอีก
เกาะพังงานเกาะสมุยเกาะเต่าก็จะเป็นอีกหนึ่งสำนักงานก็คือททสำนักงานเกาะสมุย
อ๋อแยกไปเลยเฉพาะตรงนั้นโอ้โหคุณผู้ชมแสดงว่าการท่องเที่ยวที่นั่นบูมมาก
ครับ ครับ ครับ
ซีมิลันเมื่อกี้เอ่ยมานี่คือ พังงา
ครับ
สถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต้องไปในช่วงหน้า high season ใช่ไหมครับ
ครับ
หมู่เกาะสุรินทร์แหละครับที่นี่
หมู่เกาะสุรินทร์จริงๆของพังงาเนี่ยเรามีอุทยานที่เป็นทางทะเลเนี่ย มีอยู่สี่อุทยานด้วยกัน
ครับ
นะครับก็จะมีหมู่เกาะสุรินทร์อย่างที่ Mr.Morgan พูดไปละ
ครับ
แล้วก็ หมู่เกาะซิมิลัน
ครับ
อ่าวพังงา นะครับแล้วก็อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมือง นะครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นฝั่งบกเนี่ยก็จะมี อุทยานแห่งชาติศรีพังงานะครับก็คือที่ขึ้นชื่อที่เรารู้จักกันนักท่องเที่ยวรู้จักกันก็คือน้ำตกตำหนัก ครับ
ศรีพังงา
ศรีพังงาครับก็คือจะไปอยู่ทางโซนคุระบุรี
อ๋อติดไปทางระนอง
ติดไปทางระนองครับครับครับแต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวหรือว่าในเรื่องของตัว
ใช่ไหม นะครับ
travel journey อะครับ
ครับ
เรื่องการเดินทางของนักท่องเที่ยวอะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะไม่ได้มองว่าอยู่ใน พื้นที่ของจังหวัดไหนเพราะว่าเขาจะมองในเรื่องของ
ครับ
routing หรือว่ามองในเรื่องของตัวแหล่งท่องเที่ยวมากกว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าผมพูดในเรื่องของเชิงสถิติ
ครับ
นะครับ จริงๆเนี่ยก็อยากจะให้ข้อมูลนิดนึงครับ Mr.Morgan ว่านักท่องเที่ยวผู้เยี่ยมเยือน
ครับครับ อ่า
ที่มาเยือนพังงาเนี่ย ก็สัดส่วนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย สูงถึง 70%หรืออาจจะจริงๆอาจจะมากกว่า
ครับ
นะครับคนไทยเนี่ยประมาณ 30%
ครับ
นะครับถามว่าใน 70%เนี่ย ที่เป็นต่างชาติเนี่ยตลาดหลักของที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากยุโรปนะครับก็ถามว่ามองเป็นรายประเทศเนี่ยก็จะเป็นเยอรมันอังกฤษแล้วก็ตลาดสแกน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นในโซนของเอเชียเนี่ยก็จะเป็น มีจีนนะครับแล้วก็มีรัสเซียมีอินเดีย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะมีญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นครับแล้วก็ ถ้าหากว่าไกลออกไปหน่อยนะครับก็จะมี สหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็จะมีของออสเตรเลียเนี่ยก็จะมาท่องเที่ยว
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุโรปเป็นหลักครับ
ครับ 70%เป็นต่างชาติ
ครับ ครับคราวนี้มามองในเรื่องของตัว overnight อีกนะครับใน 100%นะครับนักท่องเที่ยวที่มาพำนักจังหวัดพังงาอย่างที่ผมบอกไปครับว่าถ้าเป็นต่างชาติ
ครับ
ที่เดินทางเข้ามาพำนักเนี่ยมาค้างคืนที่พังงาเนี่ยส่วนใหญ่ต่างเป็นต่างชาติแล้วเนี่ยครับเราก็จะพบว่าใน
ครับ
100%นะครับก็จะเป็นลักษณะของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเป็น day trip จากภูเก็ต
อืม
สูงถึง70%เลยที่มาเช้ากับเย็น
อ๋อภาษาทัวร์ก็คือ one day trip
one day trip ครับ
เรามาเที่ยวที่นี่แล้วเย็นก็กลับไปเหมือนซิมิลันเนี่ยเรามาจากภูเก็ตเที่ยวเสร็จดำน้ำอะไรเสร็จ
ครับ ก็กลับ
กลับ
ไปนอนที่ภูเก็ตครับ
ครับ
ครับอันนี้คือในเรื่องของตัวสถิติผู้เยี่ยมเยือนของจังหวัดพังงาเราก็จะพบประมาณนี้
ครับ ครับ
นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงตลาดต่างประเทศไปละ
ครับ
เรามามองในเรื่องของตลาดคนไทย
ครับ
นะครับตลาดคนไทยใน 30% นะครับ ถามว่า ส่วนใหญ่ครับ Mr.morgan ทราบไหมครับว่าตลาดคนไทยเนี่ย ใครเป็นลูกค้าหลักของจังหวัดพังงา
หมายถึงจังหวัดไหนหรือว่าเรื่องไงฮะ
คนที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดพังงาครับส่วนใหญ่มาจากไหนครับ
ครับ ผมก็กรุงเทพ
ครับ
ต้องอย่างนั้นไหม
จริงๆในเชิงข้อมูลนะครับเราก็จะพบว่านักท่องเที่ยวคนไทย ที่เดินทางมาเที่ยวพังงามากที่สุดนะครับก็จะมาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
ครับ <laughs> คือตรงนี้เนี่ยนะ
ครับก็ มีมาจากภูเก็ตมีมาจากสุราษฎร์ธานีมีมาจากนครศรีธรรมราช มีมาจากสงขลาหาดใหญ่แล้วก็กรุงเทพ นะครับถ้าผมมองในเรื่องของตัวเป็นร้อยละครับจะพบว่า
อ๋อ
คนภูเก็ตเองเนี่ยเดินทางมาเที่ยวพังงาสูงถึง 24%
เลิกครับ
เยอะมากครับ
คนภูเก็ตมาเที่ยวไอความหมายในที่นี้ก็คือมาเที่ยวแบบ one day trip อะไรที่ว่าเมื่อกี้ไหมฮะ
ครับมีทั้ง day trip แล้วก็มีทั้ง overnight นะครับสิ่งที่
อืม
นักคนภูเก็ตมาเที่ยวอะครับส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะมา ถ้าเป็น day trip เนี่ยครับเราก็จะพบว่าเขาจะวางแผนมาเลย วันอาทิตย์มาเที่ยวตลาดหลองแล
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นตลาดที่คนภูเก็ตเนี่ยรู้จักมากจะมาจับจ่ายใช้สอยซื้อพวกผักพวกวัตถุดิบ เรื่องอาหารเกี่ยวกับเรื่องของการอาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีอาหารการกินด้วยในที่ตลาด
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็มาในตัวเมืองมาทานสเต๊ะมาทานขนมจีน
อืม
นะครับแล้วก็ยาวไปนู่นนะครับไอ้ถนนวัฒนธรรมที่ตะกั่วป่า
ครับ
แล้วก็กลับ
แล้วก็กลับไป
แต่ถ้าหากว่ามา overnight เนี่ยก็จะมุ่งไปเลยครับที่เขาหลัก
อ๋อไปนอนที่เขาหลักเลยพักผ่อนที่นั่น
ครับ ไปนอนที่เขาหลัก ครับเพราะว่าเท่าที่สัมภาษณ์คนภูเก็ตนะครับไม่ว่าจะไปนอนที่เขาหลักหรือว่าถ้าเป็นตัวเมืองพังงาเนี่ยก็มีบ้าง
ครับ
หรือจะเป็นที่บ่อแสน
อืม
นะครับก็คนภูเก็ตก็จะชอบไปนอน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เขาได้พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเขาบอกว่า
ครับ
ทำงานที่ภูเก็ตเนี่ยเหนื่อยละ อยากจะในช่วงวันหยุดเนี่ยอยากจะหาเวลามาพักผ่อน
อ๋อ
แล้ว มากกว่านั้นนะครับก็สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ครับ
ที่ประกอบอาชีพที่ภูเก็ตนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันคือ
ครับ
expat
ครับ
นะครับก็ในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็จะเลือกพังงาเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ก็เหมือนกับใช้ที่นี่ในการผ่อนคลายพักผ่อน
เงียบสงบครับ
เงียบสงบ
แล้วก็ในเรื่องของอาหารการกินก็จะเป็นแบบแนวซีฟู้ดสดๆครับ
อืม
แล้วสิ่งที่ผมมองว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวคนไทย
ครับ
ข้างเคียงได้นะครับก็คือในเรื่องของความเงียบสงบความ
ครับ
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ
ครับ
นะครับที่สามารถมาทำได้ที่พังงา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล่องเรือ ชมอ่าวพังงาหรือการล่องแก่ง ไม้ไผ่ล่องแพไม้ไผ่
ครับ
ที่วังเคียงคู่ที่ฝั่งเขาหลัก
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการล่องแก่งที่สองแพรก
ครับ
นะครับอันนี้คือในสิ่งกิจกรรมที่คนภูเก็ต
คุณ มาใช้บริการ
จึงที่เขาเข้ามาทำกิจกรรมหรือการขับรถเที่ยว
ครับ มาเที่ยวเล่น
บรรยากาศแบบไปดู
มาชิวๆ
ชิลๆมาดูอะไรนะครับภูเขาหินปูนแบบ
<laughs> เออ
ที่อยู่ระหว่างทางอะไรพวกนี้หรือว่าอาจจะมาดูในเรื่องของบรรยากาศหมอก
ครับ
แต่ตอนนี้ครับ Mr.Morgan ทราบไหม คือในเรื่องของพังงาเองเนี่ยมันมีในเรื่องของตัวแคมปิ้ง
แคมปิ้งมากางเต็นท์เหรอ
กางเต็นท์ครับ ในเรื่องของสถานที่กางเต็นท์นะครับ ก็ สิ่งที่ นัก ท่องเที่ยวเขามองก็คือในเรื่องของความสงบการได้มาสัมผัสบรรยากาศทะเลหมอกที่คล้ายๆกับภาคเหนือของประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับรวมถึงในเรื่องของเต็นท์ ที่พังงาเองเนี่ยมีเต็นท์ในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวกับเรื่องของแคมปิ้งเนี่ย ในการรองรับนักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ครับ
ค่อนข้างสะดวกสบาย
ผมก็คาใจในฐานะว่าเอ๊ะแล้วมันไม่ร้อนเหรอครับคือเรามานอนเต็นท์ในภาคใต้มันไม่เหมือนคืออย่างผมไปนอนที่เชียงใหม่อากาศมันหนาวเงี้ย ทางใต้เนี่ยทางพังงาเนี่ยกลางคืนมันร้อนนะครับนอนเต็นท์เนี่ย
อากาศเย็นสบายด้วยความที่สภาพภูมิประเทศนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับยินดีต้อนรับสู่เมืองสวย ในหุบเขาครับก็คือบรรยากาศรอบโดยรอบของพังงาเองเนี่ยก็จะเป็นภูเขาเป็นหลัก
ในหุบเขา
ยิ่งถ้าหากว่าตอนที่บอกว่าฝนตกแบบค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ
อืม ครับ
หลังฝนตกอะครับมันก็ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยก็จะมีทะเลหมอกเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยหลายที่ด้วยกัน
ตอนนี้เขาเป็นนิยมกางกันที่ไหนครับเต็นท์ตอนนี้เนี่ยหรือว่ามันมีรีสอร์ทมีบริษัทที่ให้บริการเรื่องนี้อยู่
เรื่องของแคมปิ้งเนี่ยมีหลายที่ด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเป็นของในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
ครับ
นะครับก็จะมีที่อุทยานแห่งชาติศรีพังงา
ครับ
ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีที่ ของเอกชนของเอกชนเนี่ยก็จะมีหลายที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นที่อาทิการ์เด้น อาทิการ์เด้นก็จะอยู่เส้นทางสายใน
ครับ
เชื่อมต่อระหว่างตัวเมืองไปเขาหลักที่ผ่านทุ่งมะพร้าวนะครับตรงนั้นก็จะเป็นของพื้นที่เอกชนก็จะมีความสวยงามก็สิ่งอำนวยความสะดวกรองรับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ที่ภูตาจอ
ครับ
นะครับที่เขาไข่นุ้ยก็สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในเรื่องของตัวแคมปิ้งได้แล้วก็ที่สองแพรก
ครับ
นะครับเรื่องจุดกางเต็นท์เนี่ยของพังงาค่อนข้างมีเยอะถามว่าอากาศร้อนไหมไม่ร้อนครับ เย็นสบาย ครับ
คือจริงๆแล้วพังงาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีภูเขาเยอะนะถ้าได้ดูนี่ขนาดเราอยู่ในเมืองนะครับรอบๆเราเนี่ยเต็มไปด้วยภูเขานะครับเหมือนล้อมเราเลยนะฮะแล้วมีต้นไม้เยอะ
ครับ
ไปนอนรีสอร์ทอย่างผมเคยไปที่สองแพรกเนี่ยโอ้เข้าไปมันแบบเย็นอะตอนกลางคืนนะครับ ในยุทธศาสตร์ของ แนวคิดของทททที่พังงาเนี่ยเรามองว่าเราจะเป็น อยู่จุดไหนครับว่าททพังงาเราจะนำเสนออะไรเป็นเมนหลักของจังหวัดนี้ครับ
จริงๆของพังงาเนี่ยครับถ้าผมมองตั้งแต่เรื่องของยุทธศาสตร์จังหวัดเลยนะ
ครับ
วิสัยทัศน์ของจังหวัดพังงาเนี่ยก็คือการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ นะครับระดับโลกนะครับซึ่งถ้าหากว่าผมมามองในเรื่องของตัวสินค้าทางการท่องเที่ยวที่เราได้พูดกล่าวมาหรือว่าในเรื่องของการที่เราได้นำเสนอขายนักท่องเที่ยวอะครับส่วนใหญ่จะ
อืม
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการล่องแก่งแล้วก็
อืม
ไม่ได้มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
ล่องแพไม้ไผ่ที่วังเคียงคู่
ครับ
นะครับเรื่องของท่องเที่ยวชุมชน CBT ต่างๆนะครับของพังงาเองเนี่ยเรามีมากกว่า
ครับ
25 แหล่งที่พร้อมขาย
โอ้
นะครับหรือว่าในเรื่องของตัว ร้านอาหารมิชลิน
ครับ
นะครับที่เราก็มีในเรื่องของร้านอาหารที่ได้รับไอ้รางวัลมิชลินเนี่ย24 ล้าน
ครับ
ด้วยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวนอกจากในเรื่องของตัวแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วนะครับผมก็ยังมองว่าในเรื่องของการขับเคลื่อน การส่งเสริมการขายด้านตลาดแล้วก็ด้านประชาสัมพันธ์นะครับเราก็ยังให้ความสำคัญในเรื่องของความยั่งยืน
ครับ ครับ
นะครับอีเวนต์โดยเฉพาะในเรื่องของอีเวนต์ที่ทท.สำนักงานพังงาจัดนะครับ
ครับ
เราจะให้ความสำคัญเรื่องของการเป็น Green Event นะครับ
Green Event
ครับก็คือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ในเรื่องของผู้ประกอบการเองเนี่ยเราพยายามที่จะส่งเสริมให้เขาได้รับในเรื่องของตัวมาตรฐานที่
ครับ ครับ
เป็นที่ concern เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม
ไม่กระทบกับ ด้านสิ่งแวดล้อมมากนักนะเช่นของการผลักดันให้ได้ในเรื่องของTAT
ครับ
Star ที่เกี่ยวกับเรื่องของตัว
ครับ
SDG 17 ข้อ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังเป็นในเรื่องของ การยกระดับในเรื่องของการ พวก souvenir พวกของที่ระลึกนะครับที่ทท.เราทำในเรื่องของการส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว
อืม ครับ
เราก็จะดูในเรื่องของการของที่ระลึกครับต้องเป็น
ครับ
upcycling ก็คือในเรื่องของการมา reuse หรือว่าในเรื่องของการ upcycling ที่เอาขยะจากทะเล
ครับ
ครับมาทำเป็นของที่ระลึกเราต้องการสร้างสมดุลเชิงพื้นที่
ครับ
จะเห็นได้ว่าเราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่กระจุกตัวอยู่นักท่องเที่ยวกระจุกตัวอยู่ที่เขาหลัก
อ่า ใช่ครับ
ที่นาใต้
นาใต้
ครับชายทะเลนาใต้นะครับที่แถวโคกกอยแล้วก็จะมีที่เกาะยาวซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นในเรื่องของตัวแหล่งท่องเที่ยวหลักนะครับทท.สำนักงานพังงาเราต้องการสร้างสมดุลเชิงพื้นที่
เอาเดี๋ยว อ๋อ
อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีการกระจายตัวเข้ามาพำนักที่จังหวัดพังงา
ครับ
นะครับเพราะว่าในจังหวัดพังงาเองเนี่ยเราก็มีโรงแรม ที่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเราก็เลยได้มีโครงการในเรื่องของวันธรรมดาน่าเที่ยว นะครับปีที่ผ่านมาปี66นะครับ
ครับ
ก็ได้ทำโครงการวันธรรมดา
ครับ
พังงาน่าเที่ยว
ครับ
ใครที่เข้าพักในช่วงของวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะมีในเรื่องของตัวแคชคูปอง
ครับ
ให้ไปใช้บริการเป็นส่วนลดกับร้านคาเฟ่ร้านอาหารที่ได้ดาวมิชลิน
อื ม
นะครับ หรือว่าในเรื่องของ ตัวการขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืน
ครับ
นะครับก็พยายามที่จะไป ให้ข้อมูลหรือว่าให้คำปรึกษาอย่างเช่นของตลาดลองแล
ครับ
นะครับก็อยากจะให้เป็นในเรื่องของตลาดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจนเกือบ 100% ซึ่งจริงๆเนี่ย
ครับ
ของตลาดลองแลเองเนี่ยเขาก็จะมีผู้นำที่เข้มแข็งอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีในเรื่องของแนวคิดที่สอดคล้องในการดำเนินงานเนี่ยร่วมกันกับเรา
ครับ
นะครับเพียงแค่ว่าเราไปจุดประกาย นะครับสร้างแรงบันดาลใจว่าถ้าหากว่ามันเป็นตลาดที่เป็น มิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% เนี่ยครับมันก็จะเป็นในเรื่องของตัวสินค้าที่มีความแตกต่าง
ครับ ครับ
ที่เราสามารถที่จะขายได้อีกเดียวกันเนี่ยก็คือว่า บอกว่าในเรื่องของตัววัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาชนะเรื่องของเชือกอะไรต่างๆนะครับหรือว่าลดการใช้พลาสติก
อืม ครับครับ
นะครับ ซึ่งตรงนี้เอาวัสดุธรรมชาติเนี่ยมาใช้แทนได้ซึ่งเขาเองเนี่ยเขาก็เห็นด้วยสอดคล้องกันก็มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับ
ครับ เกาะยาวเนี่ยก็พังงา
ครับ
และเกาะปันหยีก็
พังงา
พังงา
ครับ
เกาะยาวนี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน
ครับ เกาะยาวเนี่ยก็จะมีโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่นะครับบนเกาะเนี่ยก็จะมี
ครับ
โรงแรมที่พักเนี่ยมีหลายระดับให้เลือกนะครับตั้งแต่
ครับ
ระดับของบังกะโล
ครับ
จนไปถึง โรงแรมระดับ5ดาว
ครับ
นะครับก็มีทั้งสองเกาะเลยเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่
ครับ
นะครับส่วนของเกาะกันหยีเองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นหนึ่งในรายการนำเที่ยวที่อยู่ในทริปของล่องอ่าวพังงาภายใน 3 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมี
ครับ ครับ
หนึ่งในหนึ่งใน หนึ่งในนั้นก็จะมีเกาะปัญญีด้วย
ต้องไปอ่ะเออ
ในเกาะปัญญีเองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ร้านอาหารร้านค้าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยรายการนำเที่ยวเนี่ย
ครับ
ก็จะไปจบตรงมื้อเที่ยงครับ
ไปทานข้าวที่เกาะปันหยี
เพื่อไปทานที่เกาะปัญญีครับเกาะปัญญีในจริงๆอีกอันนึงของเกาะปัญญีที่สามารถสร้างชื่อเสียงได้นะครับก็คือในเรื่องของสนามฟุตบอลลอยน้ำดังครับอันนี้คือดังทั่วโลกน่าจะเป็นหนึ่งเดียวครับก็ทางนักท่องเที่ยวคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
อันนี้ดังเลยนะ ใช่ใช่ อย่าไปดู
นะครับอยากไปดูอยากไปเห็นนะครับ
กลายเป็นที่ท่องเที่ยวไป
กลายเป็นที่ท่องเที่ยวครับจริงๆมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชนในการที่จะ
ใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่แล้ว
ใช้ชีวิตในเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่าให้ลูกหลานเนี่ยได้ออกกำลังกายหรือว่าในเรื่องของอีกมิติอื่นๆนะครับ
เออ ครับ
ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ออกกำลังกายเป็นอะไรนะการแก้ปัญหาทางสังคม
อืม ครับ
นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ทำให้เกาะปัญญีครับมีชื่อเสียง
โอ้โห ผมตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าพังงาเนี่ยมันมีอะไรนักหนานะผมนึกถึงแต่เขาหลัก แต่พอมานั่งคุยมันดูกันแล้วเอ้ยพังงามันมีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับเกาะยาวเกาะปันหยีเกาะซีมิลันเกาะสุรินทร์เขาหลัก ยังมีอุทยานอีกหลายแห่งอีก
ครับ
ยังมีอะไรเยอะไปหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่คือเป็นที่ท่องเที่ยวที่ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวมาบางคนอาจจะ คิดว่าเป็นภูเก็ตอยู่เพราะว่าลงภูเก็ตบางทีก็ มาที่นี่แล้วก็กลับอาจจะไม่ได้นอนพักที่นี่นะครับเหมือนเราไปเขาหลักบางทีก็เลยไปซีมิลันเสร็จแล้วก็กลับนะครับนี่คือพังงาในช่วงแรกเท่านั้นเองฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะพังงาต่อไปจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวสักครู่เดียวครับ